วิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหลักวิชาการหลักความรู้กัน มีใครเคยเป็นครูไหมครับ คุณรู้ไหมครับว่าวิชาความรู้ที่ถ่ายทอดให้กับนักเรียนนักศึกษาเนี่ย มันมีประสบการณ์และก็การวิจัยวิชาความรู้มายาวนานกว่าร้อยปี ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษฟิสิกส์เคมี หลักการนะครับที่บอกว่า คนเราเนี่ย ถ้าจะเรียนรู้อะไรต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง นะครับให้ทดสอบด้วยตัวเอง ให้ประสบด้วยตัวเองเรามีความรู้เนี่ยเรารู้อะไรเราไม่ต้องไปสอนไม่ต้องไปบอก ให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองอันนี้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับ คนที่มีความคิดอย่างเงี้ยคือคนเป็นเหมือนกับเป็นโรคประสาทเป็นโรคจิตนะครับ อย่างวิชาฟิสิกส์เนี่ย ถ้าไม่มีการคิดค้นฟิสิกส์สูตรฟิสิกส์ขึ้นมาเนี่ย เราจะสอนได้ไหมครับ หรือว่านักศึกษาทุกคนต้องมานั่งคิดสูตรคำนวณฟิสิกส์เองหมดตั้งแต่แรก เข้าไปมหาลัยอาจารย์บอกนักศึกษานักศึกษาคิดสูตรขึ้นมาเองนะทุกคนต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง การผลิตหลอดไฟนะครับ ของอ่าพวกเซอร์ไอแซคนิวตันแรงโน้มถ่วงต่างๆของอริสโตเติลคุณคิดว่าหลักการต่างๆทั้งหมดเนี่ยคุณต้องมานั่งคิดเองไหมครับ หรือว่าคุณสามารถเอาสูตรทั้งหมดไปบอกนักศึกษาได้เลยเพื่อไปสืบต่อ ยอดในการพัฒนาสิ่งต่างๆถ้าเราเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเราควรจะสอนนักศึกษาว่า นักศึกษาเนี่ยอยากรู้อะไรสอบถามอาจารย์นะถ้าอาจารย์มีความรู้อะไรอาจารย์จะถ่ายทอดให้ เพื่อให้นักศึกษานำไปใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้านักศึกษาไม่ต้องไปคิดสูตรคณิตศาสตร์เอง สูตรฟังก์ชันฟิสิกส์เคมีชีวะนักศึกษาไม่ต้องคิดค้นเองครับอาจารย์พร้อมที่จะถ่ายทอดสูตรทั้งหมดให้และไปต่อยอดเราเองนี่คือ มนุษย์ ที่เจริญแล้วนะครับ คำพูดที่ว่าทุกคนต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับถึงจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นคำพูดที่ เรียกว่าอ่า ค่อนข้างจะล้าสมัยนะครับหรือที่เรียกว่า retard mining นะครับคือจิตใจที่เป็นปัญญาอ่อน การที่เราจะให้นักศึกษาเนี่ยเป็นใหญ่เป็นโตทำให้ประเทศชาติพัฒนาเราต้องนำสูตรสมัยก่อนทั้งหมดมาให้นักศึกษา เพื่อให้นักศึกษาเรียนรู้แล้วไปต่อยอดได้เลย หรือแม้แต่กระทั่งการเขียนโปรแกรมนะครับนักศึกษารู้จักคำว่า โอ โอ พี ไหม Object Oriented Programming คือการสืบทอดคลาส เชิงวัตถุ อ่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่มีการสืบทอดคลาสหรือว่าไม่มี โอ ที พี ซึ่งทำให้การทำงานของโปรแกรมเนี่ยล่าช้า แต่ถ้าเราวิวัฒนาการนะครับ มาใช้ โอ โอ พี เนี่ยเป็นโปรแกรมสมัยใหม่ เช่น อ่า ดอท เน็ต ต่างๆ Visual Studio ดอท เน็ต อ่า วี เอส Code นะครับ พวกนี้เนี่ย เราก็จะมีการสืบทอดคลาสหรือที่เรียกว่า โอ โอ พี ดังนั้นการทำงานจะรวดเร็วมากขึ้น วันนี้เราจะไม่พูดนะครับ ทิ้งคำว่าให้นักศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสูตรฟิสิกส์เคมีชีวะ สูตรภาษาอังกฤษ สูตรภาษาไทย เราจะไม่พูด เราจะบอกว่าเราพร้อมจะถ่ายทอดนะครับ สูตรต่างๆทั้งหมดที่มียาวนานกว่าร้อยปีให้กับนักศึกษาและให้ไป ต่อยอดในทันทีนะครับ อันนี้เรียกว่า Universal Universal Genius นะครับ หรือว่าเป็นอัจฉริยะ เป็นการศึกษาที่มีระบบระเบียบที่ถูกต้อง โอเค วันนี้เราจะทิ้งคำว่า ให้นักศึกษาเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตนเอง ประสบด้วยตนเอง แต่เราจะบอกว่า เราจะให้นักศึกษาเนี่ยเรียนรู้หลักสูตรที่ เป็นสูตรสำเร็จทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ต่อยอดเพื่อให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง โอเคครับ นี่คือหลักการการถ่ายทอดวิชาความรู้ที่ถูกต้องนะครับ ของคนมีการศึกษาชั้นสูงระดับปริญญาตรีขึ้นไป เดี๋ยวนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ